Lost Saga League Heroes เดือนสิงหาสับมาแล้วนะฮะ
5,
week แรก
4, 3, 2,
ตั้งชื่อคลิปนี้ว่า
1. Start.
ความใฝ่ฝันของจันบิ๋ม222 เพราะว่างวดนี้นะฮะจันบิ๋มควงคู่จันเมนะฮะต่อสู้ฝ่าฟันกันมาตั้งแต่รอบแรก จนเข้าชิงได้นะฮะเข้าถึงรอบสุดท้ายนะฮะอาจารย์บิ๋มแกบอกว่า หมวกฟาโรห์ต้องเป็นของฉัน <coughs> ก็เลยเล่นมาแบบว่าสุดตีนนะฮะเต็มที่มากฮะจับคู่จานเมลุยมาตลอดนะฮะ ระหว่างเล่นก็ มโนในใจว่าได้ใส่หมวกฟาโรห์แล้ว และมีความสุขมากนะฮะใส่หมวกฟาโรห์แล้วก็ดูละครเกย์เกาหลีนะฮะ เขามีความสุขของเขานะฮะ รอบนี้เขาจึงมาเต็มนะฮะ เกียรติยศศักดิ์ศรีร้านรีสอร์ทอีกแล้วนะครับโอ้โห น้อยครั้งนะที่คนกิวร้านรีสอร์ทจะมาเข้าถึงรอบสุดท้ายเนี่ย กรรมการก็ลงแข่งเองด้วยนะนั่นน่ะ งานนี้ให้แข่งแบบว่าเลือกคู่มาเองไงฮะ จันบิ๋มแกก็ไม่ค่อยมีเพื่อนนะ ไม่รู้จะเอาใครก็เอากรรมการมาแข่งเฉยเลยลงชื่อให้เขาเฉยเลยนะ ด้วยความอยากได้หมวกฟาโรห์นะฮะ บังคับเล่นโคลอสเซียมด้วยหลอยก็ไปไม่ค่อยเป็นนะฮะด่านนี้ เน่ามากๆนะฮะ ดูคะแนนแล้วหงอยอ่ะ ลารีสอร์ทนะฮะ แต่จันบิ๋มบอกว่าไม่เป็นไร don't give up เพราะว่าอยากได้มากหมวกฟาโรห์ ขอจัดเต็มหน่อยฮะจัน ไม่รู้เต็มเกินหรือเปล่านะฮะ คะแนนอย่างป่วยงา เอายังไงกันเนี่ย ฮะไหนบอกความใฝ่ฝันไง ทำไมป่วยเงี้ย เอาได้แล้วคะแนนเย่ดีใจเหมือนจะได้รางวัลแล้ว เฮ้ย ลารีสอร์ทนะฮะ คะแนนมาแล้วคะแนนมา จาเมบอกไม่ไหวนะฮะขอเปลี่ยนหรอยไม่ออก ใกล้จะจบแล้วไหวไหมอีก40ต้องฆ่าถึง3ตัวแล้วเนี่ยไหวปะ จบนะจ๊ะ ความใฝ่ฝันของจานบิ่มก็เป็นอันล้มเหลวไปอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะจานบิ่มบอกว่าจะพยายามต่อไปลงแม่งทุกเดือนทุกอาทิตย์แล้ววะต้องได้สักครั้งแล้ววะ